เคยสงสัยกันหรือไม่ว่า สินส่วนตัวกับสินสมรสเนี่ยมีอะไรบ้างหรือมันต่างกันยังไงบ้างนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาก็กำหนดไว้เลยนะว่าอะไรคือสินส่วนตัวอะไรคือสินสมรสเนาะสินส่วนตัวได้แก่อะไรบ้างล่ะอันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือทรัพย์สินที่ได้มาก่อนการสมรสหรือวงเล็บในวงเล็บนะก่อนการจดทะเบียนสมรส อันที่สองก็คือ เขาเรียกว่า เครื่องประดับ นะเครื่องนุ่งห่มหรือว่าเครื่องใช้ส่วนตัวเครื่องมือทำมาหากินอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้คือสินส่วนตัว อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสินส่วนตัวก็คือ ถ้ามีการได้รับมรดกโดยการให้โดยเสน่หาแบบนี้นะคะถือว่าเป็นสินส่วนตัว ส่วนสินสมรสนั้นนะคะแน่นอนมันตรงข้ามกับสินส่วนตัวก็คือว่า ทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ได้มาในระหว่างสมรส สิ่งนั้นคือสินสมรสนั่นเองนะคะไม่ว่าจะทำมาหาได้ร่วมกันหรือไม่ร่วมกันก็แล้วแต่เช่นเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสินสมรสก็คือดอกผลของ สินส่วนตัว ซึ่งอาจารย์ปุ้ยเคยทำคลิป ว่าดอกผลนั้นมีกี่ประเภทนะกลับไปย้อนดูกันเนาะอันที่สองเลยก็คือ สิ่งที่จะเป็นสินสมรสก็คือ มีการทำพินัยกรรมยก ทรัพย์สมบัติให้นะคะแบบไม่โดยเสน่หาไม่ใช่โดยเสน่หานั่นแหละนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสินสมรสดังนั้นนะคะเราทราบแล้วว่าสินสมรสสินส่วนตัวมันเหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วเอาไว้อาจารย์ปุ้ยจะมาไลฟ์ให้ฟังแบบละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะว่าเฮ้ยเราควรจะจดทะเบียนสมรสดีไหมล่ะหรือไม่ควรนะคะ ทีนี้ถ้าอยากติดตามความรู้ดีแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอาจารย์ปุ้ยนะคะในทุกช่องทางในชื่อเดียวกันคืออาจารย์ปุ้ย Annalin ไม่ว่าจะเป็น YouTube IG หรือ TikTok แล้วกลับมาพบ กันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะกฎหมายง่าย นิดเดียว